ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนะคะ วันนี้พามาตามแนวทางแม่พันธุ์นะคะ เข้าทั้งห้าหกทั้งสามหนึ่งเลยนะคะ ของคุณแม่เข้ามาเรื่อยๆจนนับลงแล้วนะคะแอดมินนับลง ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้คุณแม่จะพาจุดธูป ขอปู่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีความฝันเพิ่มเติมนะคะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
นะครับวันนี้แอดมินก็มาตามแนวทางของแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชมก็คุณแม่กำลังจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะของแม่พันธุ์ถูกมาแล้วสิบสามงวดซ้อนนะครับงวดก่อนถูกบนล่างเลยนะครับทั้งห้าหกแล้วก็สามหนึ่งเลยนะครับผมเนาะวันนี้จะมาจุดธูป ขอปู่อีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่างวดก่อนก็จุดได้ตรงนี้ห้าหกนะครับท่านผู้ชม
อยู่นี่รู้สึกว่าจะจุดสองสามรอบแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
จุดอยู่ตาก็แม่นอยู่นี่ก็แม่นเนาะ
ยังไม่พลาดนะคะ
ไม่เน็ตอะลงไปไว้
ยังพอได้
ยัง นะ ก็ได้อยู่ ไม่ใช่เน็ตหมดแล้ว
ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะจุดธูปไว้เลยนะคะ แล้วก็ไปนั่งพูดคุยกัน แล้วก็ค่อยกลับมาดูธูปนะคะท่านผู้ชม หลายท่านก็รอเลขธูปนะคะ งวดเมื่อกี้ก็เข้าห้าหกนะคะเลขธูปส่วนความฝันเข้าสามหนึ่ง
แม่นั่งรออยู่เก้าอี้แล้ว <laughs> ดำลายขาวเหมือนกัน
อืม อืม ไม่ใช่ ลูกไม้หดดันสามต้องเกิดด้วย อย่าช้าอย่าแตกต้นแค่นี้ อ๋อ นี่ก็รอ เราไปนั่งคุยกันเรื่องความฝันเนาะ
มีคนนั่งแทนแม่แล้ว
<laughs>
โอ้โห
เจ้าที่นั่งรอ
จะชอบอย่างนี้แหละ ตรงนี้ลูกนั่งก่อนโอ้ยยุงเยอะเนาะ
สวัสดีแม่พันธุ์นะครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
ครับก็จุดธูปไปแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จุดธูปอยู่นี่นี่มักจะแม่นมาตรงๆเลยใช่ไหมแม่
ได้สองตัวตรงมั่ง กลับมั่ง แต่ก็ได้สองตัวตลอดนะไม่เคยหลุด
อืมทำไมไม่ได้สามตัวสักทีเนาะแม่เนาะ
ขอสามตัวท่านก็
หวิดไปหวิดมาอยู่
จ้ะ
วันนี้คอสามตัวไหมแม่
ขอ
อืมคิดว่าท่านคงน่าจะให้เหมือนเดิมเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมฝันดีไหมแม่หลังปล่อยเลขต่องวดมา
ฝันครั้งเดียว เมื่อสองวันก่อน ฝันว่ามีคนเอาผลมาให้ผลไม้น่ะเป็นแอปเปิ้ล เอามาให้ลูกเดียว อืม ยื่นให้ลูกเดียว ก็เลยว่าจะแม่ก็เลยว่าเอ๊ะเอามาให้ทำไมลูกเดียวลูกอยู่ก็ตั้งสี่คน แล้วใครจะกินนี่ใครจะอยู่ บ่นให้เขานะเหมือนคนแต่ตอนนี้เป็นคนแก่ผู้หญิง เอายื่นให้ ก็พอดี แม่ก็ฝันยาวอยู่นะ ทีนี้ไปทุ่งนาไปทุ่งนาเห็นควาย ควายไปกินหญ้าจนนกเกลี้ยง ไอ้ไอ้บิ้งหนึ่งน่ะมันมีอยู่สองไร่เนาะ มันกินเกือบหมดเลย แม่ก็โมโห ก็เรียกหาเจ้าของควายไม่เห็นควายหรอก เห็นแต่ข้าวมันหาย ก็เลยว่าควายใครทีนี้อีกคนหนึ่งเขาบอกว่า ควายตาที่เคยมาช่วยงานแกนั่นแหละ ไม่รู้ยังไงเห็นข้าวเขาเขียวๆจูงควายมากิน แม่ก็ว่าโอ้
อืม
มีอย่างนี้ด้วยเนาะ ควายแกก็ไม่เยอะหรอกควายตัวเดียวอีก เออ แม่ก็ว่าตื่นขึ้นมา ก็ฝันสองสองเรื่อง ฝันสองเรื่องแล้วก็ตื่นขึ้นมา นั่งนึกเออ ทำไมบอกแปลกๆนะงวดนี้ นั่งนึกอยู่วันสองวันแม่จะตีตัวไหนดี ก็เลยจะตีเอา แปดสี่หางหนึ่ง แล้วก็ สองตัวนะ สองสอง กับ ศูนย์หนึ่ง
มันตีจากความฝันใช่ไหมแม่
ตีจากความฝัน
อืมครับสมมติถ้าถูกงวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วแม่
ถ้างวดนี้ ออกเป็นงวดที่สิบหก
สิบหกงวด
จ้ะ
อ๋อถ้ากับถ้าถูกงวดนี้ถูกงวดที่สิบหกใช่ไหมแม่
ถ้าออกนะ แต่งวดงวดนี้ที่ออกพ้นไปแล้วคือสิบห้างวดใช่ไหม
ถูกมาแล้วสิบห้างวด
จ้ะ
อืม
ถ้าลองงวดต่อไปก็
ถ้าถูกอีกก็จะเป็นสิบหกงวดติดใช่ไหมแม่
เป็นที่สิบหก ใช่
อืม
ทีนี้คนที่เอาผลไม้มาให้นี่กลับเป็นผู้หญิงงวดนี้นะ
ครับ
พอพอฝันคืนนั้นเป็นผู้หญิงเอามายื่นให้เป็นคนแก่ แม่ก็เลยว่า ยาย ผลไม้ลูกเดียวใครจะกินใครจะอยู่ลูกฉันก็มีตั้งสามคน โอ้ยลูกเดียวเองก็เอาให้ได้เถอะกินให้กินให้อิ่มเด้อท่านว่าอย่างนี้ เออลูกเดียวตื่นขึ้นมาลูกเดียว ลูกหนึ่งก็หนึ่งแล้วเนาะ
อืม
ผลไม้ก็คุณคง ก็เป็นศูนย์สิก็เลยว่าอย่างนี้คุยกันอยู่กับ
หนึ่งศูนย์ อื ม
คนที่มาคุยด้วยเมื่อตอนเที่ยงบอกว่ายายฝันไหมฝัน ก็เล่าให้เขาฟังดู ฝันเรื่อง
ตีง่ายเลยใช่ไหมแม่
ตีง่ายลูกเดียว
อืม
ก็เลยตีเอาศูนย์หนึ่ง แล้วไอ้ที่ฝันเรื่องควายไปกินข้าวอยู่ทุ่งก็ตีเป็นแปดสี่ ยืนคนที่บอกคนหนึ่งแม่คนหนึ่งก็เลยตีเป็นสองสอง เอาแค่นั้นแหละสองตัว ก็ที่ปล่อยไปแล้วก็คือเท่านั้น แล้วก็รอเลขธูป
แล้วที่ปล่อยมาต่องวด หกห้าสองนี่คุณแม่ฝันยังไงคะแม่
ห้า อืม ฝันว่ายังไงนะ ฝันว่าเขาปลูกบ้านอยู่ทุ่งนาสองหลัง บ้านหลังใหม่นะของเราหลังหนึ่งก็สวยของเขาปลูกใหม่ ข้างขนาบข้างกันไอ้นี่ หัวสระเราเนาะอีกข้างหนึ่งที่ปลูกให้ตาเนาะริมสระน้ำอีกข้างหนึ่งก็อยู่ติดติดแดนทางทิศเอ่อ
ค่ะ
หมู่สามตำบลสี่เหลี่ยม อยู่หลังหนึ่ง ทีนี้ไม่ตีเป็นสองสามมันจะตีเอาห้าเอาทุกมันอยู่ในทุ่งนา เลย ตีเอาแค่นั้นแหละหก ห้าสอง
อ๋อธูปมันไปอยู่สีข้างแม่ <chuckles> มันไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้ามันไปอยู่สีข้าง
อะไรเลขออกอีกข้างหนึ่งเหรอ
เออเลขมันไปอยู่สีข้างแม่
ยายคงจะหาที่เขียนไม่ได้ <laughs> ยายเขียนให้แม่นเด้อขอสามตัวแตก
เออ
เอฟ ซี ก็รอกัน ทุกยากกันเยอะ
ครับ คนเขาก็รอถูกกับคุณแม่อยู่เนาะ
คนเขาก็รอ พึ่งบารมียายนั่นแหละยายบอกให้ถูกก็
ครับ
เอฟ ซี เขาก็จะได้ คนไหนที่เขาไม่มีจริงๆนะเขาก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินมั่ง
ครับ อืมแต่ว่าเขียนยายเขียนให้สวยๆเนาะ ถึงจะเขียนให้เป็นเอาปกติเลขธูปมันจะเขียนด้านหน้าเนี่ยไปเขียน
ค่ะ
เออเขียนข้างๆ
ให้ทางสีข้างนะครับท่านผู้ชม อืม
ส่วนหกห้าสองนี่กลับเป็นเก้าห้าสองก็ได้ใช่ไหมคะแม่
ใช่แล้วแต่ เอฟ ซี กลับถ้ากลับก็ดีเหมือนกันเนาะบางทีมันก็ชอบมาตัวอย่างนั้น
ก็คนแก่ด้วยเนาะ
อืม คนแก่
ตอนแรกคุณแม่ตั้งใจจะไปขอกับที่ตาอยู่นานเนาะ
เห็นฝนครึ้มน่ะ
เออ
กลัวจะไม่สะดวก
ก็เลย ครับยังไงตากับยายอยู่บ้านท่านก็ยังจะให้อยู่ก็เลยขออยู่นี่ก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ท่านก็ยังให้แม่นอยู่ยังไม่หลุดสักทีเลยเนาะแม่เนาะ
ตั้งแต่จุดมาไม่หลุดเลยนะ
ถูกจนนับหลงเลยบ่แม่
จ้า
อืม
ตั้งแต่นู้น ตั้งแต่เริ่มตั้งศาลให้ท่านน่ะ ถ้าบางทีแม่อยากจะซื้อแม่ขอท่านก็ไม่เคยหลุดอย่างนี้แหละแต่มาสองตัวซะมากกว่านะเอฟ
อื ม มัน
ซี
มันถูกตลอดแต่มันถูกสองตัว
จ้า
โอ้สองตัวก็ถือว่าบุญแล้วแม่เนาะ
ถือว่าบุญเนาะถ้าตัดแค่เลขสามตัวก็ตัด
ดีกว่า
กลับไปกลับมาก็หกหาง
ครับ ดีกว่าไม่ถูกเลยสักบาทนะแม่เนาะ
จ้า
อืมขอแค่ตากับยายท่านให้ก็ ดีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถูกเท่าไรก็ช่างมันขอให้แต่มันถูกนะครับถูกน้อยถูกมากก็ดีกว่าขาดทุนใช่ไหมแม่
ถ้าท่านให้นะถ้าเอาแต่เลขธูปนะจับจุดได้ไม่ขาดทุนหรอก
ไม่มีขาดทุน
ไม่มีขาดทุน
อืมเพราะว่ามันก็เท่าไหร่สิบห้าสิบหกงวดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ยังไม่หลุดเลยตั้งแต่ตามตามกันมาเนี่ยจำได้เลยเนี่ย ถ่ายคุณแม่มาเนี่ยถูกมาตลอดเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมแต่ว่า เอฟ ซี ต้องไปตัดซื้อในเลขธูปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
แล้วความฝันคุณแม่คุณแม่ชอบตัวไหนคะแม่สำหรับความฝัน
ไม่ชอบศูนย์หนึ่ง กับ สองสอง ห้าสองก็ ชอบ สามตัวนี้รอเลขธูปใหญ่ก่อน
อืม ครับ เราดูเลขธูปมันจะออกมาเป็นตัวไหนเนาะแม่เนาะ ตัวเลขออกมาเป็นเลขสามแล้วนะครับท่านผู้ชม อืม ศูนย์หนึ่ง ไม่มีคนปล่อยเนาะแม่เนาะเลขตัวนี้เนาะ เลขศูนย์หนึ่ง
ไม่ทราบเขาปล่อยกันหรือเปล่าแม่ก็ไม่ทราบ
เออ
แม่ก็อยู่แต่บ้านไปหาหมอเพิ่งกลับมาหมอนัดเบาหวาน
ครับ ครับ ส่วนใหญ่นั่น เลขที่มันไม่ดังมันมักจะออกใช่ไหมแม่
ส่วนมากก็มักจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
ครับ
ตัวไหนที่เขาเขาไม่ดังกันน่ะที่ลืมลืมกันน่ะ จะชอบออกตัวนั้น
ส่วนใหญ่มันจะออกตัวที่ไม่ค่อยดังอุ้ย เลขเรียงแม่
สี่ สามสี่ แต่ว่ารอลุ้นตัวสุดท้ายเนาะ
มารอลุ้นกันเนาะแม่เนาะว่า
ธูปสีแตกแล้วเลยนะ
เออเหมือนเลขจะแตก
ขอแตกสามตัวยายขอแตกสามตัวขอสามตัวตรงๆรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ ขอเลขแตกเด้อยายเด้ออย่าเอาธูปแตกเด้อ
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง จ้า
ปกติจุดเลขธูปแตกนี่มามาเป๊ะๆเลยใช่ไหมแม่
ก็จุดทีไรท่านก็ให้
เออ
บอกว่าแตกก็ต้องแตกเนาะธูปแตกทีไรก็เข้าทุกงวดนะ
มาตลอดเลยเนาะแม่เนาะ
มาตลอด
อืม นะครับท่านผู้ชม เลขธูปเหมือนจะแตกแล้วเนาะแต่ว่าเลขออกมาสองตัวแล้วเลขสามกับเลขสี่เดี๋ยวมารอลุ้นตัวสุดท้ายกันสังเกตจุดตรงนี้ทีไรธูปแตกตลอดเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เหมือน
ที่นาก็แตก
เหมือนตาเพื่อนจะบอกว่านี่นะให้แล้วนะ มันจะแตกตัวนี้ตัวนี้เนาะแม่เนาะ
อืมจะแตกตัวนี้ออกตัวนี้
อืม เหมือนตามกำลังจะมาสื่อว่านี่นะมันจะออกนะ สามสี่นะครับรอลุ้นตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม อืม ก็คือว่าหลังจากที่แม่ฝันได้เลขหกห้าสองเนี่ยก็ฝันว่ามีคนเอาแอปเปิลมาให้ใช่ไหมแม่
เอาแอปเปิ้ลมาให้ลูกหนึ่ง
เออถือว่าเป็น
แล้วเมื่อเมื่อคืนนี้ก็ มันเหมือนก็ต่อกันเลยน่ะฝันคืนนั้นน่ะ
ครับ
สองคืนก่อนเมื่อคืนฝันจำไม่ได้ จำได้คืนก่อนนู้น ว่าควายมากินหญ้าที่ทุ่งนาข้าวเกลี้ยงหมดเลยทั้งวิ่ง
อืม
ข้าวไอ้ นานั่นมันมีอยู่สองไร่ แล้วคนก็ยืนคุยกันสองคน ถึงได้ตีออกมาสองสองอีกหางหนึ่งแล้วก็
อืม
แปดสี่ แปดสี่คือตีตัวควายนะ วิ่งวิ่งนาก็เป็นสี่มุม
อืม
อืมนี่แหละตีอย่างนี้
ครับควายก็แปดใช่ไหมแม่
ใช่ นาก็เป็นสี่มุมก็เป็นสี่ควายก็ตีเป็นแปด
อืม ครับ
นี่นะแม่ตีอย่างนี้
อันนี้ตามลัทธิคุณแม่เนาะ
จ้ะ ทีนี้ ที่มันกินไปหมดอ่ะวิ่งหนึ่งมันสองไร่แล้วยืนคุยกันก็คุยกันเขามาบอกก็สองคนอีกแม่ก็เลยตีสองสองอีกหางหนึ่ง
อืม ครับ ไงก็ความฝันคุณแม่ก็เอาตามลัทธิคุณแม่เลยเนาะ
จ้า
อุ้ยเลขธูปจะผ่าแล้วแม่ สามสี่ <chuckles> สังเกตจุดเลขธูปทีไรนี้เลขธูปแตกตลอดเลยเนาะแม่เนาะ อืม
ขอให้แตกสามตัวเด้อยายช่วยลูกหลานเด้อ เอฟ ซี ก็รอกัน
ครับ ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปส่องก่อนที่จะไม่เห็นเนาะ <laughs> เออกลัวมันจะโยนออกก่อน
มันจะหลุดออกก่อน
ธูปแตกอีกแล้วนะคะ
แปลกนะครับท่านผู้ชมนะ เลขธูปมาขึ้นทางสีข้าง <laughs> โอ้ สามสี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวสุดท้ายกันว่าจะออกมาเป็นตัวไหนเนาะ <laughs>
ค่ะท่านผู้ชมได้สามสี่เจ็ดนะคะ ถูกกระชิแตกนะคะ ถูกกระชิโยด เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เออเจ็ดอยู่
ค่ะท่านผู้ชมเป็นสรุปแนวทางตัวเลขของคุณแม่นะคะ ความฝันแล้วก็เลขธูปนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ